อ๋อ
ทีนี้ยานุบาจบ ว้าเพาะจับปวงเลย ปวงปวง ปวงลึก นี่จับจับกันนี่
อะไรอะพ่อ
ติด
อะไร
อือ อี
อี
จ้วง
อะไรอ่ะ
ไข่นะ
โอ้งูเหรอ โหยตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ย
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวปลามันที่หมด
โอ้โห
นี่ตัวใหญ่อยู่นี่
นู่น
โอ้ยจะกินข้าวบ่
นี่ดูดูดู ดูหางเขาดิ
กินข้าวไหม
ดูยังไงได้แม่ลงไปไม่ได้
แม่นายอยากไปเปิดนะ
โอ้นู่น โอ้
no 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 no
เดี๋ยวบอกทำ ตาจะเอาไข่ไหม
อ่ะอันนั้นไม่ใช่งูบ่ตะดิ
จะได้กิน
อะ
จะได้กิน
จริงบ่
เออไข่มาอร่อยนะ
เออ
เดี๋ยวเธอโอ้ยซีสดิด
โอ้โหสิเดี๋ยวก็ได้
<laughs>
แม่เธอซีเจอ
เพื่ออะไรวะ ดิจัดการหน่อย ตรงนี้แหละ ไม่ไม่ไม่นี่นี่นี่หัวมันโตมาแล้วลึดนะลึด
อะไรอ่ะ
งู
เออทำไมมันเยอะจังอ่ะ
งูเนี่ย
ฮะ
อ๋อ no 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 อ๋อไม่ใช่
ครับ นอนเล่นไป ครับ ครับ เออนอนไปเลย
เด้งกับยุ่งนะ ไปไป ช่วงก็มี
อ่า
โอ้ยโคได้ปลาโคได้ปลา
แรงเยอะจัง
นั่งลงนั่งนั่งเย้
ปลามีแต่อ้วนๆเลยอ่ะ
เอาโอนเดี๋ยวตกนะ
ปลาดุกขึ้นไปข้างบนแล้ว
นั่ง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 เดี๋ยวตกไปนู้นน่ะ
โอ้ดูดู
โอ้โอ้
ดู
นู่นนู่นนู่นมันขึ้นละ
เฮ้ยจะรีบ งูอยู่ในถังให้จับทำไม
อืม ก็จอเตะเบียร์ จอเตะ
ทำไม
กูเนาะ เย้
นี่ตัวนี้นี่ตวงเรืออะไรแล้ว
เย
ไม่คน้กลัวก็อย่างนี้แหละ
กลัวง
วู้าง ว่าเล่นอะไรอย่าเย้
ให้ไปดูลูกมัน
ตาครับ
ช่างปล่อยเสาะใหญ่
ไม่ไม่ได้
เออ อย่าไปลงน้ำ
มันเคยไม่ใช่งูโอ้
ไหนอ่ะอันอันนี้มันปลาไหลเหรอ
ไอ้จะไม่เคย
อ่า
อย่าไปลงน้ำเดี๋ยวมันคัน
นี่แหละที่มันนอนอยู่บนนู่นเลย มันโอ้โห แต่มันมันไม่ทำเสียงด้วยนะเวลามันนอนอ่ะ กระดุกกระดับ เนี่ยผมมือ คือ เล็ก ไอ้เต้มาติดตุนี่สนะ